นิพนธ์นะใจเย็นครับท่านนิพนธ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนิพนธ์ก่อนนะผมบอกท่านนิพนธ์
ท่านประธานที่เคารพกระผมนิพนธ์บุญญามณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานครับผมขออนุญาตชี้แจงประเด็นพาดพิงท่านชัชชาติประเด็นแรกก่อนนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเอาเอาสั้นๆนะฮะเชิญนะ
ครับ ผมสองประเด็นท่านประธาน ที่ท่านชัชชาติท่านไม่อยู่แล้วนะ
เดี๋ยว ท่านอยู่ฮะอยู่ข้างหลัง
ครับ
นั่งอยู่เนี่ยครับ
ครับ
ประเด็นเสียหายยังไงครับท่านบอกก่อนครับ
ครับก็ก็ที่ผมเป็นคนอภิปรายระบุชื่อแล้วท่านบอกว่าท่านไม่รู้จักสิ่งที่ผมอภิปรายเนี่ยอยู่ในรายงานการประชุมของกรรมาธิการ คนที่มาพูดว่าเป็นญาติกับท่านคือนายสันติพิษสิทธิพันธ์สามีของ นาง ลินยารัตน์สิทธิพันธ์ ซึ่ง เป็นกรรมการในห้างหุ้นส่วน พิษพิบูลที่ได้โครงการไปทั้งหมดสี่สิบสามโครงการในคำที่ท่านกรรมาธิการเชิญมาที่สภาเนี่ย นายสิทธิพันธ์ นายสันติพัฒน์สิทธิพันธ์เนี่ยก็มายอมรับในกรรมาธิการว่าเป็นญาติห่างๆกรรมาธิการก็ถามอีกว่าญาติห่างๆห่างกันอย่างไร คนนั้นเขาบอกว่าเป็นญาติฝ่ายคุณพ่อ
คือ
และกรรมาธิการก็ถามต่อว่าเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เขาบอกว่าเจอกันที่สมุทรปราการในงานศพคุณพ่อของ
ท่านท่านนิพนธ์ครับ
นายสันติพันธ์
ท่านนิพนธ์ครับประเด็นนี้ท่านไม่ได้เสียหาย คือท่านจะตอบยังไงท่านจะชี้แจงยังไงก็เป็นเรื่องของท่านท่านก็บอกท่านไม่รู้จักมันก็จบเท่านั้นเองส่วน
ก็ก็ ไม่ได้อะครับรัฐมนตรีรับผิดชอบแค่บอกว่าไม่รู้จักไม่ได้มันให้เกินไปฮะ ผมกำลังมี ผมผมกำลังมี หลักฐานมายืนยันว่าเขายืนยันอยู่ว่าเขาเป็นญาติ และท่านอยู่ๆมาปฏิเสธลอยๆอย่างนี้ไม่ได้มันไม่ทำการบ้านเลยอย่างนี้
เอาประเด็นที่สองครับเชิญนะประเด็นที่สองครับ
เเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ท่านมาปฏิเสธว่าไม่รู้จักไม่ได้อะครับเพราะเขายืนยันว่าท่านไปในงานศพพ่อของเขาที่สมุทรปราการ
นะเชิญประเด็นที่สองครับเชิญนะ
นะครับอย่างนี้อย่างนี้ถือว่าทำการบ้านนะครับ ชี้แจงต่อมาท่านปรีชานะครับท่านรัฐมนตรีปรีชา ท่านก็ผมตั้งข้อสังเกตไปในประเด็นที่ท่านตอบผมเนี่ย ผมบอกว่าที่มุกดาหารเนี่ยมันขึ้นทะเบียนสามบริษัท ในของกรมกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยทำไมได้บริษัทพิษพิบูลเพียงบริษัทเดียวได้ถึงสี่สิบสามโครงการ แล้วที่มุกดาหารเนี่ยได้ไปยี่สิบหกโครงการอันนี้คือข้อสังเกตว่าถ้าไม่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชเนี่ยมันจะได้อย่างไรถึงสี่สิบสามโครงการแล้วต้องทำจบภายในห้าเดือนบริษัทพิษพิบูลมีทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาท
ท่าน ท่านนิพนธ์นะเดี๋ยวมีผู้ประท้วงเชิญนะ